แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารทานเล่นกัน เป็นมันฝรั่งอบค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ มันฝรั่งนะคะที่ใช้วันนี้เป็นขนาดกลางนะคะ หัวกลางๆ จริงๆอยากได้ขนาดเล็กแต่ว่ามันหาไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้ขนาดกลาง 2 หัวนำมาปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะเราจะมาหั่นแบบลายยาวแบบนี้เนาะ ก็จะได้สักประมาณ12 ชิ้นนะคะ ต่อหัว แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆอ่ะ หัวเล็กๆก็ประมาณสัก 8 ชิ้นนะคะ จากนั้นนำใส่ชามเตรียมไว้ก่อนเนาะ จากนั้นเราจะไปเตรียมถาดสำหรับอบค่ะ ให้เพื่อนๆทาน้ำมันรอก่อนเลยเนาะ วอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ สัก 200 องศา ประมาณสัก 20-30 นาที วางกระดาษไขลงไปแล้วก็ทาน้ำมันอีกรอบกันติดนะคะ แล้วก็เราจะไปเตรียมส่วนของใบพาสเล่นะคะ อันนี้เพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นให้กับมันฝรั่งเนาะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นผักชีไทยก็ได้เนาะ สับให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาปรุงมันฝรั่งของเราวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ เพื่อคลุกให้มันมีความนุ่มมากขึ้นเนาะ เวลาเราเอาไปอบนะคะ คลุกให้เข้ากันก่อนเนาะ ให้มันทาทั่วๆชิ้นของมันฝรั่ง จากนั้นนะคะ เราจะใช้ผงปรุงรสสูตรปาปริก้านะคะ เป็นของไนท์ซีซันนิ่ง มันเป็นผงปรุงรสแบบคลีน ซึ่งเขาจะผสมพวกกระเทียมนะคะ หัวหอมใหญ่พริกไทยป่นเกลือนะคะ แล้วก็จะไม่เพิ่มอะไรอีกแล้วเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีตัวนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นใช้ผงปาปริก้า ผงกระเทียม หรือไม่ก็อาจจะเป็นกระเทียมสับละเอียดก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือพริกไทยก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็จากนั้นคลุกให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะโรยใบพาสเล่ลงไปเลย แล้วก็คลุกอีกรอบค่ะ พอเข้ากันดีนะคะ เราก็นำไปจัดเรียงในถาดเลยค่ะ ก็เตรียมเข้าเตาอบนะคะ แล้วก็วันนี้เราแยกออกมา 2 ชิ้นนะคะ เราจะลองเอาไปเวฟดูนะคะ ว่ามันจะ ได้หน้าตาประมาณไหนนะคะ ถ้าทำการเวฟเนาะ เราเอามันฝรั่งเข้าเตาอบนะคะ ใช้ไฟสัก 200 องศา เปิดไฟบนล่างใช้เวลาสัก 30-35 นาทีก่อนนะคะ สำหรับตัวที่เราเอาไปเวฟนะคะ แม่บ้านรีวิวใช้ไฟต่ำนะคะ 2 นาที แล้วก็นำออกมากลับด้าน แล้วก็เวฟอีก 2 นาที ก็รวมทั้งหมดเป็น 4 นาที มันก็จะได้แบบ แฟบๆนิดนึงนะคะ เหี่ยวๆเนาะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะนี่มันร้อนอยู่เนาะ แล้วก็ตัวที่เราเอาเข้าไปอบนะคะ พอมันครบประมาณสัก 30-35 นาที ให้เพื่อนๆนำออกมาแล้วก็เราจะกลับด้านนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันแห้งเกรียมทั้ง2ด้านนะคะ จากนั้นนะคะ พอกลับด้านเสร็จก็นำเข้าไปอบอีกสักประมาณ 30-35 นาที แล้วก็จะได้มันฝรั่งอบหน้าตาประมาณนี้เลย แต่ถ้าใครอยากให้มันแห้งมากๆก็ต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เรามาเทียบกันเลย ตัวด้านบนนี้นะคะ ชิ้นด้านบนเป็นแบบเวฟ ข้างล่างเป็นแบบอบ รสชาติก็ไม่ได้ต่างมากนะคะ แต่ว่าเนื้อสัมผัสจะต่างหน่อย ถ้าตัวที่อบมันจะมีความฉ่ำความนุ่มมากกว่าแค่นั้นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เรียงใส่จานเลยค่ะ แล้วก็เราจะโรยใบพาสลีย์เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ความน่าทานนะคะ ให้กับมันฝรั่งอบวันนี้ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ ก็แนะนำไปทำให้ครอบครัวเพื่อนฝูงได้ทานกันนะคะ มันไม่ยากแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ น้ำจิ้มนะคะ เราใช้เป็นซาวครีมนะคะ หรือว่าครีมเปรี้ยวนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศเหมือนที่เรากินกับพวก เฟรนช์ฟรายทั่วไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ